สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมีนเนี่ยในเดือนสิงหานี้จะเป็นยังไงนะครับ หนึ่งถ้วยมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะสำหรับชาวราศีมีนนะครับ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในตัวคุณนะครับ ในชีวิตคุณนะ ได้บ้านใหม่ ได้บ้านใหม่รถใหม่รักที่ถูกใจ ได้ที่อยู่ใหม่นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาอยู่แล้วนะ บ้านเช่าหอพักเนี่ย รีสอร์ท ธุรกิจคุณจะบูมมากในช่วงต้นเดือน นะครับ เนี่ย แล้วก็ใครที่ประกอบอาชีพร้านอาหารด้วยนะครับ ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเนี่ย เงินเข้าเยอะมาก ธุรกิจบูมในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วย ย้ายบ้านย้ายงานย้ายรถนะครับ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้วยนะ คุณเองก็มีเกณฑ์จะเดินทาง เปลี่ยนที่อยู่ ชั่วคราวนะครับ คุณอาจจะได้ไปเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดหรือก็ไปต่างประเทศ ไปเรื่องงานอย่างเงี้ยแต่ว่าไปช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ไปได้ไม่นานนะ แต่ไปได้ดีนะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงนะ อาจจะมีโชคแบบปุบปับปุบปับฉับพลันด้วยนะครับ คนโสดจะมีจะมีคนเข้ามาชอบ นะครับ อ่า มีโชคแบบไม่คาดฝัน ได้ของขวัญของฝาก แบบนี้ มันเป็น lucky in love อยู่ๆก็มีคนเข้ามาบอกรักอ่ะ แบบนี้นะครับ สำหรับคนโสดนะ นี่แหละ จะได้ของขวัญของฝากด้วยนะครับ ได้โชคแบบไม่คาดฝัน อะไรที่ฝันไว้ที่หวังไว้นี่คือหมดหวังไปแล้ว ก็ได้ แบบนี้ได้แบบฟลุกๆด้วยนะครับ สุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อ แป๊บหนึ่งนะครับ ปวดหลังปวดเอว เนี่ยโควิดต้องระวังนะครับ หรือถ้าใครทำประกอบกิจการเกี่ยวกับนวด นวดสปานะครับ หรือไม่ก็กายภาพบำบัดเปิดคลินิกพวกนี้อยู่นะ ธุรกิจคุณก็ยังไปได้อยู่นะครับ ไปได้สวย แต่ความเจ็บป่วยนี่คือหนักสุดคือผ่าตัดนะครับ มันเป็นการรักษาที่มันอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะ ถ้าเกิดใครติดมีเกณฑ์จะเสี่ยงโควิดนี่ก็มีมี โอกาสเป็น แต่ว่ามันมันไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ ล้มหมอนนอนเสื่อก็เต็มที่ก็ห้าวัน อย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ เอาเดี๋ยวก็แข็งแรงแล้วเนี่ย ธุรกิจถ้าเกิดอ่าใครทำธุรกิจกับพวกโรงงานด้วยเนี่ย โรงงานเหล็กขนาดใหญ่ อะไหล่รถยนต์อย่างเงี้ย นะครับ ชิ้นส่วนรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยคือธุรกิจคุณไปได้นะ เนี่ย เนี่ยเกี่ยวกับหลังคาเหล็กด้วย นะ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ให้ระวังแค่การกระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่นะครับอาจจะโดนเข้าหมั่นไส้อย่างเงี้ย เพราะตัวคุณเองนี่คือเป็นคนมีค่อนข้างมีอีโก้พอสมควรนะใครเตือนอะไรไม่ค่อยฟังนะครับ หรือแบบว่าจะเป็นต่อต้านไว้ก่อนแบบนี้ก็ต้องระวังสงบอารมณ์ไว้นะครับ สงบปากสงบคำไว้อย่าไปปะทะมันไม่เป็นประโยชน์กับต่อต่อต่อตัวคุณนะ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องจำใส่ใจนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะครับ